สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับทักทาย FC ทุกท่านมื้อนี้บาวาที่ผ้า FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาทุกท่านครับพี่น้อง มาชมงัวหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับบรรยากาศมื้อนี้ก็ลงทงลงทาจักหน้อยครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีของดีงัวงามสวยๆงามๆนะครับโดนใจนะครับสบายกระเป๋าแน่นอนครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวผู้จาทักทายกับเจ้าของเพิ่นจังไงครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ของช่องลูกข้าวเหนียวเสียสารครับผม มื้อนี้เขาก็มีงัวมาแบ่งคือเขาครับผม ราคา ลากหญ้าคือเขาครับผม
ครับผมเอาก็ถือว่า
มีแม่สาวกับแม่ท้องสี่ตัวเลยครับ
ครับไผมักแบบใดมื้อนี้เดี๋ยวชมนะครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ต้นคลิปเอาแม่สาวทองแรกหัวโลนมาฝากพี่ฝากน้องเฮา
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้เลยครับ
ใส่ ไผมักสีแดงเข้มครับพี่น้องนะครับเด็ดเด็ดสายพันธุกรรมที่หลายท่านได้ยินซื้อคุณซื้อกันแน่นอนครับพี่น้องนะครับสำหรับ ตัวนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้หอยไว้กิ่งฝากที่ยูเบอร์โทรก่อนไปรับชมรายละเอียดของแม่ตัวที่แรกก่อนจังหน่อยนะครับผม
เบอร์โทรเขาก็087ครับผม2378145ครับผม
ครับผม
Facebook ก็ฝากติดตามไว้ก็ห้อยไว้กิ่งงงำน้ำดำครับผม
ครับผมเอา
ฝากติดตามเพจด้วยก็ CTT Farm ครับผม
ครับรายละเอียดผมขึ้นให้เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นะครับราคารวมส่งทุกตัว
แม่นครับผมส่งฟรีภาคอีสานครับผม
นะครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานส่งแบบ VIP เจ้าของส่งเอง
แม่นครับผม ผู้ใดวิ่งว่า
นะครับ
มันว่ายังก็เอามาคุยพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ทุกตัวครับ
เอานะครับเอามาเปลี่ยนเอามาเทิร์นกันได้เนาะ
แม่นครับผม
บวกในราคางัวเลยก็ได้ครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นะครับผมเอามีงัวมันงัวผูนะครับหรืองัวผสมติดยากอยากจะทายออกอยากจะเอาแบบประกันทองเลยนะครับผมก็ติดต่อมาได้เอาเบื้องตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อ
แม่นครับผม ไอSK520ครับผม
ลูกสาว SK 520ตำนานง่วงงามโชคเนรมิตฟาร์ม
แม่นครับ
ของเสียตูเพิ่นถือว่าเป็นตำนานเลยบ่ว่าจะเป็น SK 520นะครับหรือเจ้า
แม่นครับ
CY 096ผลงานนี่ถือว่าวงการงัวบ้านเฮาได้ลืมตาอาปากก็มีพอพัน2ตัวนี่ชู่มาก่อนนั่นครับพี่น้องเรื่องเม็ดสีสบายใจได้ในเรื่องของ
แม่นครับ
SK 520เป็นสายวัวแดงเพียวครับพี่น้อง
แม่นครับ แดงบ่มีแป้วครับ
เอานะครับเป็นงัวสาวทองแรกพร้อมครับพี่น้องโบดจัดจานส่วนสูงร้อยเท่าไรครับผม
แม่นครับผม ร้อยเบียด155ครับผม
เบียด155ด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นะครับผมท้องจักเดือนแล้วครับ
ตอนนี้ท้อง7 เดือนแล้วครับผม
7 เดือนครับพี่น้องกับพ่อพันธุ์มาแรงที่สุดในวงการเท่าตอนนี้
แม่นครับ
ถือว่าเป็นที่ยอมรับนะครับใครเห็นลูกสาวพอนี่แล้วมักอยากได้ไปเลี้ยงอยากเลี้ยงงัวขึ้นมาเลยครับพี่น้อง KF31 นะครับไปหลอดอยู่เลยครับพี่น้องครบเลย
แม่นครับ
ท้อง7 เดือน
แม่นครับ
นะครับผมประกันท้องตรวจซาวเรียบร้อย7 เดือนนะครับลูก KF31 ในท้องครับพี่น้อง7 เดือน
แม่นครับ
แม่เป็นสาย SK
SK520ครับ
520 150มีแน่นอนส่วนสูง
แม่นครับ แม่นครับ
ได้สดได้สวยเป็นท้องแรก นะครับผมเรื่องเม็ดสีความยาวครับพี่น้องเบิ้งลำโตสะก่อนหลายท่านก็
แม่นครับ
นะครับเบิ้งเราอยากตัดสินใจเบิ้งโครงสร้างให้ละเอียดเลยครับพี่น้องสำหรับคนที่ไม่มีเวลามาดูนะครับได้เห็นชัดเจนแน่นอนครับพี่น้องสำหรับผู้บ่มีเวลามาเบิ้งมื้อนี้ทายให้ชัดเจนเลย
แดงบ่มีแป้วครับตัวนี้
ชีดดีชีดสวยนะครับหัวหางยาวนะครับคอขาดี
แม่นครับ
นะครับผมนมไม่มีติงเนาะ
แม่นครับผม
นมไม่มีติ่งนะครับตัวนี้สวยๆเลยหัวโล้นครับพี่น้องเบิ้งนะครับคลิปหูขอบตามาโบดเลย เบิ้งเหลี่ยมโตเหลี่ยมหน้าอกชอบสนใจนะครับ นะครับคอกนี่เพิ่นขึ้นซื้อในเรื่องผู้ใดเพิ่นไปเลี้ยงสุดคุ้มสบายกระเป๋าแน่นอนเปิดไว้เท่าไหร่นะครับตัวแรก
เปิดไว้53ครับผม
53,000 บาทนะครับผม
แม่นครับผม
เอานะครับเอางัวราคา นะครับ สูงๆจังสี่มาแบ่งพี่แบ่งน้องเข้าแบบสบายกระเป๋าแบบนี้ผู้เห็นแล้วก็อยากได้ไปเลี้ยงนี่แหละพี่น้องที่สำคัญท้อง7
อยู่
เดือนอีก2 เดือนคลอดครับพี่น้อง
แม่นครับผม
น่าจะคลอดประมาณกุมภามีนานี่ละนะครับใครสนใจ
แม่นครับ
นะครับแล้วให้แล้วหน้าหรือมีพื้นที่เลี้ยงนะครับหรืออยากกำลังหาหัวแม่หัวหล่นงามๆครับฝากไว้อีกหนึ่งแม่ครับพี่น้องเปิดมาตัวแรก50,000กับอีก
3,000 บาทครับ
3,000 บาทต่อรองได้ร่วมส่งภาคอีสานต่างภาคคุยรายละเอียดการขนส่งเจ้าของส่งเองแบบ
แม่นครับผม
VIP เจอหน้ากันที่หน้าคอกแน่นอนเนาะ
แม่นครับผม
พูดคุยกันตัวรายละเอียดก่อนยังจ่ายเงินก็ได้มัดจำมาก่อนไผมักสนใจนะครับรายละเอียดต่างๆที่หอก
แม่นครับ
ห้อยไว้กิ่งง่วงามนะครับผมบ้านหน้ามนตำบลหน้ามนอำเภอหน้ามนจังหวัดกาฬสินธุ์มาเบื้องหน้าคอกกันก็ได้ นะครับไผโทรมานะครับจับจองมัดจำไว้ก่อน ง่วงหอดฟาร์มจังคุยรายละเอียดกันก็ได้ครับพี่น้องเอาตัวแรกผ่านไปนะครับเดี๋ยวดูตัวที่สอง
ครับผม มึงแม่สาวครับผม
ตัวที่สองเอาแม่สาวมาเบื้องเนาะ
แม่นครับผม
มีมือนี้มีสองสาวด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นะครับไผอยากได้งัวสาวบอกเลยว่าราคาดิผมบอกเลยว่า drop ลงไปอีกครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบื้องกันนะครับสวยๆเลยตัวที่สองนะครับผม
ครับผม
เอาครับผมมาดูตัวที่สองนะครับตัวที่สองนี่เป็นงัวแม่สาวครับพี่น้องเป็นสาวน้อย
อยู่ทางคน เมื่อสาวครับ สาว11 เดือนครับผม
อายุ11 เดือนนะครับโครงสร้างสูงใหญ่นะพี่น้องเพราะว่าเป็น
แม่นครับ
แม่เพื่อนอาจจะติดกระทบนะครับ
แม่นครับ
นี่ครับ เป็นลูกหลอดนะครับผมแต่ว่าได้เอกสารมา
แม่นครับ ลูก68ครับผม
ลูกกาเลตเคฟ68นะครับผมเป็นวัวสาวอายุ11
แม่นครับ
เดือน
แม่นครับ
ส่วนสูงมา135บวกไปหา140แล้วครับพี่น้อง
ผมว่ามันนี่ฮอด142 43แล้ว
นะครับผมติดกระทบนะพี่น้องพี่น้องว่าโอ้งวด11
แม่นครับ
เดือนขึ้นใหญ่แท้นะครับผมถ้าแม่เป็นสายกระทบครับพี่น้องจะโค้งสร้างใหญ่ประมาณนี้นะครับ
แม่นครับ
นี่ครับแม่เพิ่นผมว่าตรงมี155ถึง160แน่นอนล่ะพี่น้อง
แม่นครับ
ลูกใหญ่เร็วนะครับเป็นลูกเคฟ68ครับพี่น้องใครสนใจอยากจะได้วัวสาวงบประมาณไม่เยอะนะครับหาวัวเลี้ยงเอาไปเป็นแม่บอกเอาไปเริ่มประคบประงมแต่น้อยสาวน้อยนี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับสบายกระเป๋าแน่นอนเอาบอกราคาจังน้อยนะครับสาวน้อยตัวนี้
เปิดไว้ 29,000 บาทครับ
20,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้อง เอาผมประกันให้เลย135บวกแน่นอนเรื่องส่วนสูง
แม่นครับผม
นะครับผมเผลอๆขึ้นไปแตะเกือบ140นะครับ
แม่นครับ
ปลายหูกับเพียงปากพอดีแล้วครับพี่น้องนะครับติดกระทบโครงสร้างไง
แม่นครับ
ลูกสาวเคฟ68ครับพี่น้องสาวน้อยเขาขวบปีดีละนะครับใครสนใจอยากได้
แม่นครับ
20,000 กับอีก
9,000 บาทครับผม
9,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้อง ร่วมส่งให้เรียบร้อยนะครับ
แม่นครับ
ไผมีงวดแลกเปลี่ยนเดี๋ยวงวดผูเปลี่ยนกับตัวน้อยนี่ก็ได้ก็เปลี่ยนได้คือกันครับพี่น้อง
แม่นครับแลกได้เพื่อครับ
นะครับผมแม่โค้งสร้างง่ายๆผสมติดยากอยากเอาออกผสมหลายรอบเราก็ติดก็เอามาแลกมาเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นแม่สาวหรือแม่ท้องครับพี่น้องของขอหอยไว้จริงเพิ่นรับแลกเปลี่ยนน้ำเด้อครับพี่น้องใครสนใจ
แม่นครับ
นะครับอยากได้แม่ท้องตัวแรกหรือแม่สาวหรือครับไผมักแบบหัวโล้นเอาแบบผสมให้พร้อมเอาไปรุ่นเอามีอีกหนึ่งแม่หัวโล้นครับพี่น้อง
แม่นครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องมาดูตัวที่3นะครับตัวนี้เป็นวัวสาวนะครับ
สาวครับ
ทับให้เรียบร้อย
แม่นครับ
ลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ลูก31ครับผม
นะครับ KF31 พี่น้องเบิ้งเม็ดสีตัวนี้เป็นหัวโล้นนะครับ
แม่นครับ
ขุดเขาให้เรียบร้อยส่วนสูงมี145แน่นอน
แม่นครับร้อยเบียด150พุ่นครับ
เบียดเบียด150เนาะ
แม่นครับ
เป็นงัวสาวครับพี่น้องทับเรียบร้อย
แม่นครับ
ลูก KF31 ทับกับพอพันเจ้าออกฟอร์ดโลโจ้604/4ครับพี่น้อง
แม่นครับ
จากโชคนิมิตฟาร์มตัวนี้เป็นวัวนอกนำเข้านะครับผมนะครับเจ้าออกฟอร์ดนะครับใครสนใจทับให้เรียบร้อยครับพี่น้องวันที่12พ่อย่อ2567ครับพี่น้องโอ้ลมแห้งจังหน่อยครับพี่น้องไทยถ้ำมือนี้ <laughs> นะครับลมหนาวมากอากาศอุณหภูมิลงครับเมื่อคืนนี้
แม่นครับ
นี่ครับเบิ่งความโบดครับพี่น้องนะครับขอบหูโครงสร้างนะครับ นี่ครับหน้าขาดำกำไลขาดำผู้มักชีดสวยๆนะครับติดโบดนะครับผมโครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้เอาสาวนะครับตัวนี้บ่ผิดหวังนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ผ่านไปแล้วน่าจะรอบกว่าๆนะครับผมเพราะว่าผสม12พฤศจิกา
แม่นครับ ได้ประมาณใช้ว่าเดือนแล้ว
2567นะครับผมก็รอบกว่าๆก็เดือนกว่าพุ่นละพี่น้องมื้อนี้วันที่ 15ครับทายถ้ำ15ท่านว่า2567ครับพี่น้องเอาไปรุ่นรอบ2นะครับผมกำลังสิผ่านรอบ2เปิดไว้หลายปานไหนก็ครับผม
แม่นครับ เปิดไว้39,000 บาทครับ
39,000พี่น้องตะกี้ขนาดว่าที่บอกราคากะผมว่าตรงมีอย่างไรก็69ละพี่น้องแม่นี่นะครับผมทับให้พร้อมนะครับผ่านแล้วรอบแรกที่เขารอบ2 เดือนกว่าแล้วนะครับผมลูกสาว
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
KF31 ผสมเจ้าออกฟอร์ดโลโจ้604 เอาของโชคนิมิตฟาร์มทับให้เรียบร้อยครับพี่น้อง
แม่นครับ ทับแล้วนิ่งเลยครับ แม่นครับนิ่งเลย
นะครับหนาวนะครับรอบแรกผ่านไปแบบนิ่งๆเลยใครที่สนใจนะครับผมราคา
แม่นครับ
30,000 กับอีก
9,000 บาทครับผม
9,000 บาทต่อรองได้นะครับผมฝากโทษครับพี่น้องของดีราคาประหยัดแบบนี้นะครับผมไปหางัวปกติเคยซื้อกันแพงๆครับพี่น้องมาเอาครับพี่น้องนี่ครับ
แม่นครับ
จากหอยไว้กิ่งเพิ่นจัดให้เลยนะครับ
แม่นครับ
เด็ดๆแน่นอนครับพี่น้องเอาผ่านไป3ตัว
แม่นครับ
นะครับงัวทองหัวโลนเอาไปรุ่นเอาหรือหมักสาวหน่อยราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าเบาวิวนะครับผมเบาวิวเลยไปหาเกรดนี่เฟรมนี่งบประมาณนี่มีงบประมาณนะครับเบื้องเดียวพอไปถึงมาพูดมาคุยกันได้ครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ต่อไปนะครับขยับไปหาใส่ใหญ่ๆครับพี่น้อง
เอา หัวทองครับเพื่อนนี่
นะครับบาดนี้มีงัวทองอีก3ทองครับพี่น้องบาดนี้ไปเอาอยากได้ทองอยากได้จักหลายตัวเดี๋ยวเบิ้งตัวที่4ที่5ที่6ต่อไปเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับผม
ครับผมมา ดูวัวตัวที่4นะครับผมตัวที่4ตัวนี้เอาแบบทองเดือนเดียวคลอดครับพี่น้องนะครับผมเดือนเดียวคลอดหลังปีใหม่ครับพี่น้องหลังวันที่10นี่นะครับผม
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับเห็นผลผลิตไว้เลยครับตัวนี้
เป็นทองที่เท่าไหร่ครับผม
อะไรครับ
ท้องที่เท่า
ท้องที่สองครับผม
ท้องที่2นะครับผมเอาตัวนี้ท้อง8เดือนกว่าแล้วนะครับ8เดือนแล้วครับพี่น้อง8เดือนโครงสร้างสูงใหญ่นะครับ
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
150หอดวะครับ
151 52ครับ
เอานะครับผมนี่ครับ เนื้อหนังดีนะครับผมโครงสร้างใหญ่นะครับผัวหางยาวเลยครับพี่น้องชีดสวยนะครับผมนมลงแล้วพี่น้องนมลงแล้วนะครับตัวนี้
แม่นครับ แม่นครับ
คลอดหลังวันที่10มกรานะครับผม
แม่นครับ
ท้องกับเจ้ากระทิงแดง SK 535ครับพี่น้อง นี่นะครับผม SK 535ครับพี่น้องแดงเข้มแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ชอบบัวแดงโครงสร้างสูงใหญ่นะครับร้อนๆเลยครับพี่น้อง8เดือนครับคลอดหลังวันที่10มกราครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับ แม่นครับผม ฉลองปีใหม่แล้วก็ได้กินน่องต่อเลยครับ
นี่นะครับผม เอาไปเลี้ยงข้าวเดียวพี่น้องได้ผลผลิต
แม่นครับ
นะครับสุดคุ้มแน่นอนแม่นี่นะครับเป็นลูกที่2ค่าทองครับพี่น้อง
แม่นครับผม
เอาไผสนใจหอยไวกิ้งเปิดไว้หลายไปไหนครับผมทองแก่ๆแบบนี้
เปิดไว้ 39,000 บาทครับผม
39นะครับผม
แม่นครับ
คลอดวันหลังวันที่10มกรานะครับผม68นี่แหละพี่น้อง
แม่นครับผม ฉลองปีใหม่แล้วก็มาฉลองน้องง้อยครับ
ไผสนใจนะครับ นี่ครับเอาไปเลี้ยงข้าวเดียวบ่ต้องทาโดนบ่ต้องหาหมอผสม
แม่นครับ
บ่ต้องมารุ่นมาค่อยจับสัตว์อดีทองแล้วพี่น้องเอาไปเลี้ยงข้าวเดียวเดี๋ยวมีง่วหน่อยยาน้ำกลนแม่นี่คือกำไรที่เกิดขึ้น
แม่นครับ
30,000 กับอีก
9,000 บาทครับ
9,000บาทครับพี่น้องสุดคุ้มไผสนใจอยากได้งัวทองแก่ๆแบบนี้ที่ข้อห้อยไว้จริงมีให้ทุกแทบจะทุก
แม่นครับ
EP ครับพี่น้อง EP นี้ถ้าชอบนะครับผมกำลังหาอยู่ตัดสินใจเลยครับพี่น้องไผสนใจนะครับผมเบอร์โทรรายละเอียดผมคืนให้มาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้มาจับมาจูงวัดมันเชื่องอีหลีบอนะครับผมจะทุกท่านเบิ่งคลิปจักสองรอบจะหูได้ว่างัวเพิ่นทุกตัวเชื่องยืนนิ่ง
แม่นครับ ครับผม
บ่มีดิ้นครับพี่น้องบ่ดื้อบ่ให้ครับใครสนใจนะครับอยากได้แบบนี้ก็ทักมาเลยส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเดี๋ยวบางตัวต่อไปนะครับไอตัวต่อไปกับผมว่ามี155ขึ้นคือกัน
แม่นครับผม แม่นครับ
นะครับสวยๆคือกัน
หัวทองขึ้นครับ
ทองแก้กันเนาะ
แม่นครับผม
เอาเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับฝากไว้ตัวนี้ครับพี่น้อง 30,000 กับอีก 9,000 บาท
9,000 บาทครับผม
ท้อง8เดือนนะครับเอาดูตัวต่อไปกันนะครับ
แม่นครับผม ไป
ไผหาไงก็นี่ครับพี่น้องมีให้ชมแน่นอนแม่นี่ มี160แน่นอนนะครับในเรื่องของส่วนสูงเป็นวัวสายลูกกระทบนะครับผมที่ติดท้องกับอเมริกันบรามันพันธุ์แท้นะครับเป็นงัวนอกน้ำเข่าด้วยพี่น้องในท้องของแม่นี่นะครับผมลูกที่เท่าไรค่าท้องครับแม่นี่
แม่นครับผม แม่นครับ ลูกที่สองขึ้นครับ
ลูกตัวที่2ในท้องนะครับตัวนี้เป็นลูกตัวที่2ในท้องโครงสร้างมี160แน่นอนสถานะตอนนี้ท้องกับเจ้า
แม่นครับ
KF49 พ่อพันธุ์นำเข้าจากอเมริกานะครับจากฟาร์ม KF นะครับผมเอานะครับ KF49 ครับพี่น้องนะครับตอนนั้นก็อยู่กับวิไลฟาร์มตอนนี้น่าจะย้ายฟาร์มไปแล้วนะครับประกันท้องให้เจ้าเดือนครับ
ประกันท้องให้5 เดือนกว่า6 เดือนเลยครับ
5 เดือนกว่าจะเข้า6 เดือนนะครับพี่น้องใครที่สนใจนะครับนะครับผมโครงสร้างใหญ่ๆใส่กับบรามัน
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับหนาลึกล่ำยาวครับพี่น้องเจ้า KFC เก่านี่เป็นงัวที่มีเนื้อสันยาวนะครับโครงสร้างดีประกันท้อง5 เดือนกว่า
แม่นครับ
นะครับส่วนสูงประกันให้มี160แน่นอนครับพี่น้อง
163 64พุ่นเลยครับ
เอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับใหญ่ๆแบบนี้
เปิดไว้49ครับผม
49,000ครับพี่น้องนะครับ49,000ได้งัวใหญ่แบบนี้นะครับเอาบอแบบนี้เอาแบบไหนครับพี่น้องประกันท้อง5
แม่นครับ
เดือนกว่าจะเข้า6 เดือนตรวจเศร้าเรียบร้อยลูกที่2ค่าท้องพี่น้อง
แม่นครับ
เบื้องหางเพิ่นนะครับหลายท่านก็หลงไหลงัวหางเงาๆก็ดูโครงสร้างใหญ่ๆครับพี่น้องบึกเลย160มีแน่นอน
แม่นครับ
นะครับถือว่าเป็นพิมพ์นิยม บ้านเฮานิยมมาใส่บรามันนะครับผมเติมเนื้อเข้าไปเพราะว่าโครงสร้างแม่เพิ่นใหญ่แล้ว
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับเด็ดๆแน่นอน
เพิ่มสีเพิ่มสันเข้าไปครับ
นะครับ 49,000ครับพี่น้องสุดคุ้มง่วงงามโครงสร้างไงขนาดนี้พี่น้อง นะครับใครกำลังหายาพาดโดยเด็ดขาดนะครับโทรมาหาหอยไว้กิ่งเบอร์ใดก็ครับ
เบอร์โทรเขาก็087ครับผม2378145ครับผม
นะครับ add ไลน์เบอร์นี้เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับผม
Facebook กะหอยไว้กิ่งง่วงงามเมืองดำๆครับพี่น้องหรือเพจ
แม่นครับผม
CCT Farm เนาะ
แม่นครับผม
นะครับบ้านนามนตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับของดีมีให้ชมตลอดจากช่องลูกคนนี้เสียสารกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับผมทาง YouTube นะครับผม add ไลน์นะครับกัน ไปพูดคุยต่อรองกันได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเดี๋ยวมาเบิ่งตัวสุดท้ายนะครับตัวนั้นบ่แดงแต่แขวครับพี่น้องย่างเข้มเลย
แม่นครับ เด็ดๆเลยครับ
หนาลึกนะครับอีกหนึ่งโตทองแก่ขึ้นกันนะครับเดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกันครับผม เอาครับผมตัวสุดท้ายนะครับผมเอาตัวนี้ไขมักแดงเข้มหนาลึกครับพี่น้องแม่นี่ถือว่าตอบโจทย์นะครับใครที่ชอบสีแดงเข้มๆติดโบ๊ทได้ลึกได้ตะหนอกนะครับผม
แม่นครับ
ใครสนใจนะครับตัวนี้ก็ติดทองเรียบร้อยเลยครับพี่น้องไปหางวทองอยากจับคูใส่จักโตเห็นตัวงามๆไว้แล้วในคลิปนะครับอยากเอาคูนะครับแม่นี่ก็ถือว่า
แม่นครับ
แดงเข้มท้องแก่ตัวนี้ท้องกี่เดือนครับผม
ท้อง7 เดือนแล้วครับ
7 เดือนอีก2 เดือนคลอดนะครับผมท้องกับเจ้า
แม่นครับ
CY133
แม่นครับ
สายสติงเล 10/0 เป็นวัวโครงสร้างใหญ่นะครับเจ้า
แม่นครับ
CY133 ของกามปูฟาร์มเด้อครับพี่น้องนะครับผสม วันที่ 20 พฤษภาคม 67 ครับพี่น้องนี่หลอดเขียวๆเอกสารมีให้ครบตรวจเศร้าเรียบร้อยนะครับผมเอานะครับใครที่สนใจ
แม่นครับ
โครงสร้างนี่ผมว่ามี150บวกขึ้นไปแน่นอน
แม่นครับ
นะครับ
153 54ได้ครับ
เอานะครับลูกที่เท่าไหร่ครับได้ท้อง
ลูกที่สองครับผม
ลูกสองค่าท้องเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆเชื่องๆเบิ้งเม็ดสีพี่น้องให้เบิ้งไกลๆเบิ้งเม็ดสีเพิ่นเลยนะครับ นี่ครับ หนังดีนะครับผมสดนะครับ
แม่น
ตัวนี้ที่สำคัญเชื่องน่าเลี้ยงแน่นอน
แม่นครับ
เอาราคานะครับบัดที่นี่
เปิดไว้ 49 ครับผม
49,000 ครับพี่น้อง มักใหญ่บิ๊กเบิ้มกับโตเมื่อกี้กับ 49,000 คือกัน
แม่นครับผม
อยากเอาไปเลี้ยงใส่กันเบิ่งว่ามักแดงเข้มหนาลึกครับพี่น้อง หรือมักสไตล์กระทบจับคู่ได้ก็ได้ครับพี่น้อง ตัวนั้น 5 เดือนกว่า
แม่นครับ
ตัวนี้นะครับ 7 เดือนกว่าครับพี่น้อง เอา 49,000 ซ้ำกัน
แม่นครับผม
หรือมักแม่หัวโล้นตั้งแต่ต้นคลิปครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับ
สวยๆ เลย ใผสนใจมักงัวสาวผสมเรียบร้อย มื้อนี้ก็มีให้เลือกให้ชม ราคาต่อรองกันได้ทุกตัว
มีทุกราคาเลยครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
แม่นครับ
มีตัวใดเอามาแลกมาเปลี่ยนมาพูดคุยครับพี่น้อง
แม่นครับ
ตกลูกออกมาแม่นตัวผู้กะดัน 20,000 แล้วพี่น้อง แต่ตัวผู้กะดัน 20,000 แล้วนะครับ เหลือแม่พี่น้องก็จั่งเอาไปคิดคำนวณกันเอาว่าเหลือกับแม่จักบาทนะครับผม ถ้าเป็นตัวแม่ก็ต้องบวกขึ้นไป อย่างน้อยๆ ก็ 29 หรือว่า 39 ขึ้นไปงัวน้อยนะครับผม ตกออกมานะครับ เอานะครับ ราคายืนพื้นตอนนี้เด้อครับพี่น้อง ก็ถือราคาดีดขึ้นไปจักหน่อยพี่น้องก็จะขายได้สี่ได้ห้าพุ้นละนะครับใครสนใจก็อยากเอาไปเลี้ยงไปรุ่นเบิ้งนะครับ
แม่นครับ
เป็นลูกพ่อหล่อทุกโต ตรวจเศร้าให้
แม่นครับ
นะครับ ใครสนใจเบอร์โทรท้ายคลิปฝากพี่ฝากน้องเข้าไปจักหน่อยนะครับผม
เบอร์โทรเขาก็ 087 ครับผม 2378145 ครับผมเฟซบุ๊กก็ห้อยไวกิ้งงัวงามเมืองลำดำครับผม
ครับผม
ฝากติดตามเพจไว้กับ CTD ฟาร์มครับผม
ครับผม
งัวใหม่งัวหยังมาเขาก็ลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม
เอานะครับผม ช่องทางติดต่อ
แม่นครับ
บ่อยู่ไกลก็ขับรถมาเบิ่งคราวเดียวครับพี่น้อง
แม่นครับผม
อยู่ไกลก็แอดไลน์นะครับ มาพูดมาคุยนำเพิ่นเอานะครับ ราคาเพิ่นพูดคุยกันได้ เว้าง่ายครับคอกนี่
แม่นครับ
เพิ่นมีของดีมาแบ่งกับพี่น้องเฮานะครับ EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เอาของดีของงามจากห้อยไวกิ้งงัวงามครับพี่น้อง มื้อนี้จากลาพี่น้องไปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ